ถ้าคุณอยากมีความมั่งคั่งร่ำรวยหรืออยากมีความก้าวหน้าในชีวิตนะครับ ห้ามพูดคำนี้เด็ดขาดครับ กับคำว่าฉันรู้ดีอยู่แล้วนะครับ เพราะการที่คุณพูดว่าฉันรู้ดีอยู่แล้วนั้น มันเป็นการปิดกั้นศักยภาพหรือการเติบโตของตัวคุณเองครับ แต่คนที่มีความมั่งคั่งร่ำรวย หรือคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตนั้นนะครับ เขามีนิสัยที่จะเรียนรู้หรือเติบโตอยู่สม่ำเสมอหรือตลอดเวลานั่นเองนะครับ เพราะการที่คุณรู้อะไรเดิมๆทำอะไรเดิมๆคุณก็จะได้ผลลัพธ์เดิมๆนั่นเองครับ แต่เมื่อไหร่ที่คุณได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆทำอะไรใหม่ๆนะครับ คุณก็จะได้ผลลัพธ์ใหม่ๆนั่นเองครับ คุณจงกล้าเปิดใจที่จะเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาครับ ถ้าคุณอยากมีความมั่งคั่งร่ำรวยในชีวิต หรือเจริญก้าวหน้าในชีวิตนะครับ และอีกหนึ่งเทคนิคนะครับ ที่คนรวยเขาทำกันเป็นประจำนะครับ คือการที่ เรานั้น พยายามที่จะเรียนรู้แล้วก็พยายามที่จะ เติบโตอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะครับ ผมครูไดครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ครับ ขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดีของทุกคนครับ ขอบคุณครับ